สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมารีวิวร้านอาหาร vegan ชื่อว่า Kina Kind Cuisine นะคะ เป็นทั้งอาหาร vegan whole food plant based นะคะ ของคุณปูเป้ปิยรัตน์มุกุระลูกสาวของเชฟวิชิตนั่นเองค่ะ ร้านตั้งอยู่เส้น ถนนหนองปรือนะคะ พัทยาน็อตไปทานมา สอง รอบแล้วนะคะ ในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาค่ะทุกคน วันนี้จะมารีวิวบรรยากาศภายในร้านและอาหารเมนูต่างๆ ให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ บรรยากาศร้านเงียบสงบและเรียบง่ายค่ะ ตกแต่งสไตล์อบอุ่นโทนครีมน้ำตาลนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ ทุกคนเหมือนมาทานข้าวบ้านเพื่อนในบรรยากาศสบายๆเลยค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศภายนอกร้านนะคะ มีต้นไม้ล้อมรอบนะคะทำให้ร่มรื่นและก็รู้สึกสบายตามากๆเลยค่ะทุกคน มาต่อกันที่เมนูอาหารและเครื่องดื่มกันบ้างนะคะ เมนูแรกพีชี่คอมบุสดชื่นมากๆค่ะเมนูนี้ ต่อมาเป็น homemade rice nacho นะคะ เชฟทำแผ่นแป้งไรซ์เบอร์รี่เองเลยค่ะ ตามด้วย dip นะคะ มี dip ทั้งฟักทองบดนะคะ ถั่วบดแล้วก็ pickle ค่ะ มีความมันๆ เปรี้ยวๆ ลงตัวมากๆเลยค่ะ ต่อมาที่ Yellow Chickpea Curry นะคะ แกงถั่วลูกไก่นะคะ เป็นแกงกะหรี่ถั่วลูกไก่รสเข้มข้นทานกับโรตี linguine mushroom นะคะ อันนี้ก็เส้นกำลังดีเลยค่ะ ทานได้เพลินๆเลย ต่อมาเป็นห้อยจ้อเมนู signature ค่ะ ไส้แน่นกรอบนอกนุ่มในแนะนำว่าต้องสั่งค่ะทุกคน ต่อมาเป็นผัดไทยนะคะ เส้นนุ่มนวลผัดมากำลังดีมาก เราชอบจานนี้มากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นลอลาซานญ่าอีกหนึ่งเมนู signature นะคะ มีความเปรี้ยวนะคะ ลงตัวมากๆนะคะ ต่อมาคือ homemade rice nacho ที่เป็น the best สำหรับเราเลยค่ะจานนี้ แล้วก็จานถัดมานะคะ คือ Kina meatball อีกหนึ่งเมนู signature นะคะ มี peach jam นะคะ เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ แล้วก็ Kina meatball ลงตัว ลาวิโอลี่ทางร้านทำแป้งเองเลยค่ะทุกคน อันนี้จะมีความเปรี้ยวเค็มนะคะกำลังดี curry puff นะคะ อีกหนึ่งเมนูแนะนำว่าต้องสั่งค่ะ ทอดมากรอบนอกนุ่มในไส้แน่นมากเลยค่ะ อันนี้นะคะเรามาฉลองในวันเกิดค่ะ เลยทานเค้กเป็น In the Cloud นะคะ เป็น plant based dessert นะคะ เป็นเหมือนก้อนเมฆแล้วก็เป็น mille-feuille ที่รสชาตินุ่มละมุนทำออกมาได้อย่างลงตัวอีกเช่นเดียวกันค่ะ ใครชอบก็ฝากกด subscribe Goodlifenicemeal กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย